ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club นะครับอยู่กับประนพนพกุลวงหล่อครับผม วันนี้เราอยู่ในทรายเนี่ยเป็นเรื่องของการระเบิดทรายแน่นอนและอย่างที่ว่าเนี่ยปรนพเป็นกูรูจริงๆในเรื่องของระเบิดทราย
อืม ครับ ใช่ อืม <chuckles> เป็นคุณรู้เลยครับ
ผมยกให้เป็นกูรูเลยครับเพราะว่าเพื่อนๆจะไม่ค่อยชอบมากๆเลยเวลาเห็นปรนพลงทราย
<chuckles> ครับ อืม ครับก็เป็นเด็กอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชายทะเลนะ
ใช่ครับผมชอบไปเที่ยวทะเลนะปรนพ
ฮะ ก็เชื่อทะเลครับ
ครับผมวันนี้มีทิปอะไรมาฝากกันครับ
ก็ จริงๆแล้วในเรื่องของการระเบิดทรายผมทำไปหลายต่อหลายตอนแล้วแหละ
ครับผม
นะครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยทำก็คือการระเบิดทรายลายดีๆนี่แหละแต่ว่าอยู่ในลายที่เป็นลักษณะ
อืม
slope เอียงอ่า
อ๋อครับผม slope ต่างๆอืม
อืม ใช่ slope ต่างๆนะครับซึ่งชื่อตอนที่ผมจะ ให้ในช่วงนี้เนี่ยก็คือชื่อตอนว่า4ขอบทรายต้องเข้าใจก่อนว่าขอบของบังเกอร์เนี่ยเนื่องจากว่าบังเกอร์เป็นลักษณะที่ทิ่มลงมา
ครับผม ครับผม อืม
จากพื้นผิวเนี่ยลาดลงมา
ครับผม
ดังนั้นตรงขอบเนี่ยจะมี slope ที่ลาดลงมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยไปอยู่ตรงขอบแต่ว่าลายดีนะคือลายไม่ใช่ไข่ดาวนะ
ถูกต้องครับ อืม ครับผม
ครับจะมีวิธีการเล่นยังไงซึ่งผมจำแนกนะครับ ลูกที่อยู่ขอบทรายนะได้เป็น4จำพวกหลักๆนะครับคือ1นะครับ
ครับผม อืม
ลูกที่อยู่ในขอบทรายลักษณะเท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวา
อืมครับผม
หมายถึงว่าตีแล้วแหงนขึ้นเข้าหาธงนะนั่นคือทรายแบบแรกนะครับทรายแบบที่2ตรงกันข้ามกันคือเท้าซ้ายนะครับจะต่ำกว่าเท้าขวา
อืม ครับผม อืม
นั่นก็คือการตีทิ่มลงไป
ครับผมหน้าทิ่มอืม
นะครับ หน้าทิ่มลงไปนะครับแบบที่3นะครับจะเป็นลักษณะที่ลูกเนี่ยอยู่สูงกว่าเท้า หรือขอบที่อยู่ข้างหน้าเรา
อืม ครับผม
นะฮะนี่คือแบบที่3 แบบที่4แบบสุดท้ายก็คือลักษณะทรายที่มีลักษณะลายที่ลูกอยู่ต่ำกว่าเท้า
อืม อ๋อครับผม
เป็นขอบที่ต้องเอื้อมลงไปตีข้างล่าง
อืมก็เป็นขอบทั้ง4แบบเลย
นะครับซึ่ง ใช่ซึ่งขอบ4แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไป
ครับผม
นะครับความยากง่ายก็ต่างกันนะโดยวันนี้นะผมจะเริ่มที่แบบแรกก่อนนะครับก็คือแบบที่เท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวาหรือว่าตีแหงนเข้าหาธง
อืม เหมือนลายอัพๆหน่อยนะครับ คุณนพครับตอนนี้เรามาอยู่ลายที่ลูกเท้าซ้ายเนี่ยสูงกว่าเท้าขวาแล้ว
ครับหรือว่าเป็นลายที่ slope ขึ้นไปหาธง
อืมครับผมลายแบบนี้เล่นยังไงครับ
นะครับ ก็ลายลักษณะนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าลายลักษณะนี้จะทำให้เกิดอะไรณ Impact นะครับเวลาให้เราตี
อืม ครับผม
คือลายแบบนี้เนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราระเบิดทรายตามปกติเลยเนี่ย
ครับ
จะเกิด2ปัญหาหลักๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือ1ระเบิดแล้วลูกจะลอยสูงกว่าปกตินะครับ
ครับผม อืม
ไปไม่ถึงหลุม
ด้วยความที่มันเป็น
นะครับ
slope ขึ้นใช่ไหมแกนมันก็เลยต้องเอียงขึ้นลอยขึ้นฟ้าไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับดังนั้นเนี่ยสมมุติว่า sand wedge เรา56เนี่ย
ครับผม
เวลาเข้า Impact จริงอาจจะกลายเป็น60กว่าๆดังนั้น
60บวกไปอีกครับผม
60บวกนั้นลูกที่ออกไปก็ สั้นนะครับถ้าเราใช้น้ำหนักตามปกติก็ไม่ถึงนะครับกับปัญหาที่
อืม ครับผม
2 คือเวลาตีแล้วเนี่ยเกิดอาการหลังลูก
อา
หลังลูกเยอะเกินไป
ครับผม
คือระเบิดทรายเนี่ยหลังลูกอยู่แล้วประมาณ 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่ง
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอลักษณะนี้เนื่องจากไหล่ขวาของเราอยู่ต่ำกว่าไหล่ซ้ายเยอะ
ครับผม
ดังนั้นมีโอกาสที่ ไหล่ขวาเนี่ยจะตกลงไป ต่ำมากกว่าปกติทำให้
อืมก็เลยทำให้หลังลูกง่ายขึ้น
หลังลูกนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยผมมีเทคนิคเรียกว่ามีวิธีการ 2 วิธีการแล้วกันที่จะเล่นในลายแบบนี้นะครับ
ครับผม
วิธีการแรกก็คือปรับเปลี่ยนเทคนิค
อา
ถ้าปรับเปลี่ยนเทคนิคนะครับก็จะใช้ sand wedge
อืม
ตามปกตินะครับก็ loft 56 57 58 ก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม อืม
แต่ทีนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเวลาตีด้วย sand wedge แล้วเนี่ยองศาหน้าไม้จะเพิ่มขึ้นจะเป็นการ add loft ดังนั้นนะครับ
ครับผม อืม
เวลาเราตีเนี่ยเราควรที่จะ ให้ ตำแหน่งที่ไม้ลงไปหาทรายเนี่ยใกล้ลูกมากกว่าปกตินะครับเพราะอะไร
อ๋อครับผม
เพราะว่าการ add loft ขึ้นไปเนี่ยลูกจะลอยโด่งกว่าปกติ ดังนั้นเราต้องการให้ลูกเนี่ยขยับเข้าไปใกล้หลุมมากขึ้น
อ๋อคือถ้าระเบิดทรายปกติเนี่ยเขาบอกให้ประมาณ2นิ้วนะถ้าเป็นประมาณนี้อาจจะน้อยลงใช่ไหม
นะครับ ครับ ก็อาจจะนิ้วหนึ่งหรือว่าครึ่งนิ้วก็ได้ครับ
อืม
อันนี้อยู่ที่การปรับแล้ว
อืม
แต่ว่าเทคนิคนี้นะครับก็ต้องอาศัยความชำนาญ
ครับผม อืม
เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นการปรับแต่งเทคนิคในการตีนะครับ
อืม
อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ
ครับผม
วิธีการที่2นะครับ อาการที่เราตีแล้วแต่การหลังลูกเนี่ยเนื่องจากไหล่ขวาทรุดลงไปใช่ไหมครับ
ครับผม
ให้ทำการ set up นะครับ แล้วก็เวลาที่ตีออกไปเนี่ย ให้มีความรู้สึกว่าไหล่ขวาเนี่ยนะครับ turn หรือว่าหมุนเนี่ยขนานกับ
อืม
พื้นไปนะครับคือจะไม่ต้องไปพยายามงัดลูกขึ้นนะวิธีการนี้ก็จะทำให้หน้าไม้เนี่ยเข้าไปใกล้ลูก
อ๋อครับผม อืม
ตามที่เราต้องการได้เป็น 2 step นะ
อืม ครับผม
1คือต้องรู้ก่อนว่าเราต้องเข้าใกล้ลูกมากขึ้น
ครับ
2ทำยังไงให้เข้าใกล้ลูกมากขึ้น ก็คือการหมุนไหล่ขวาให้ขนานพื้น
ครับผม
อย่าพยายามที่จะงัดลงไป
อืม ใช่เพราะปกติถ้าเป็นลายเอียงๆแบบนี้ครับไหล่มันจะงัดง่ายกว่าปกติด้วย
ครับ ใช่
แบบแรกไปแล้วครับมนพการปรับเปลี่ยนด้วยเทคนิคทีนี้การปรับเปลี่ยนด้วยอุปกรณ์ล่ะครับเป็นไง
ครับ ก็อุปกรณ์นะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าเราใช้ sand wedge น่าจะองศาจะมากขึ้นนะครับ add loft มากขึ้นดังนั้นเราก็
ครับผม
ง่ายๆเลยนะครับใช้เหล็กที่องศาตั้งชันขึ้น
อืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องตั้งชันมากถึงขั้นเป็นเหล็ก
อืม
7 เหล็ก 8 นะครับ
ครับผม
อาจจะปรับขึ้นมาเล็กน้อยจาก 56 57 ก็เปลี่ยนมาเป็น 5 52
อืมก็ประมาณ1 เบอร์
หรือว่า 50 ประมาณ 1 เบอร์นะสมมุติว่าใช้
ครับผม
sand wedge เราก็ขยับขึ้นมาเป็น gap wedge ก็ได้
อา
นะครับวิธีการนี้ก็จะง่ายกว่า แล้วก็ใช้เทคนิคเนี่ยสวิงเหมือนการระเบิดทรายตามปกตินะครับ แล้วก็การให้น้ำหนัก
อืม
ให้คิดว่าเหล็กที่เราใช้เนี่ยคือ sand wedge นะครับการให้น้ำหนักให้เหมือน
ครับผม
sand wedge ทุกอย่าง แต่ว่าลูกที่พุ่งออกไปนี้
อืม
จะไม่ลอยโด่งเหมือนใช้ sand wedge แล้วนะครับก็ถ้าเกิดชดเชยกับลายที่อย่างนี้ก็พอดี
ครับผม ก็พอดีเหมือนเรา chip sand wedge ในลายปกติอ๋อครับผมก็ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากแค่ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์
ลายเรียบๆใช่ครับ นะวิธีการนี้ ใช่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ
อืม ครับผม ลายเท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวานี่เป็นลายหนึ่งเลยครับที่เราเห็นนักกอล์ฟระเบิดทรายไปแล้วเนี่ยลูกจะลอยโด่งแล้วก็ตกสั้น
อืม ครับ อืม อืมใช่ครับ
วิธีที่ปนพบอกนะก็สามารถช่วยได้แต่ทีนี้ยังไม่หมดนะปนพ
อืมครับ
ตอนนี้เนี่ยเรายังมีอีก3ตอนที่เหลือ
อืม ใช่นะก็เป็นซีรีส์
4ขอบทรายใช่ครับผม
มี 4ตอนด้วยกันนะครับอีก3ตอนที่เหลือนะครับก็จะเป็นทรายลักษณะเท้าขวาสูงกว่าเท้าซ้ายคือลายตรงกันข้ามกับแบบนี้
ครับ อ่า ครับผม
นะครับส่วนแบบที่3ก็คือลักษณะที่หน้าสูงกว่าลูกอยู่สูงกว่าเท้า
ครับผม
นะแล้วก็แบบสุดท้ายคือลักษณะที่ลูกอยู่ต่ำกว่าเท้า
อืม
นะก็ต้องติดตามให้ครบๆนะจะได้เล่นทั้ง4แบบให้ถูกต้อง
ครับผม ใช่แล้วครับยังไงก็ห้ามพลาดนะครับตอนหน้าเท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวาเล่นยังไงน่าจะเป็นลายที่เล่นค่อนข้างยากเลยทีเดียวทั้งหมดนี้คือช่วงของ
นะครับ ครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
อย่างในช่วง On the Tee เนี่ยโหลี่เล้งบอกเลยว่าในเรื่องของการตีกอล์ฟเนี่ย แบบพวกสมดุลในการสวิงเนี่ยสำคัญมากจริงๆค่ะ
อืม ใช่ครับก็อย่างที่โปรจับบอกนะว่า เวลา สวิงกอล์ฟเนี่ยมันจะต้องมี3แรงที่มาเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยใน
ค่ะ อืม
part แรกเนี่ยที่เพิ่งจบไปเนี่ยเป็นเรื่องของนักกอล์ฟที่มีข้อมือใช้ข้อมือจัดๆเนี่ยโปรจับก็บอกไปแล้วว่าถ้าข้อมือจัดๆเนี่ยจะต้องมีวิธีการทำยังไงนะก็ต้องไล่ลำตัวไล่ช่วงล่างให้ทันนะเพื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาชดเชยสิ่งที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ
เหมือนจัด balance ทำสมดุลนั่นเองเนาะแต่ว่าสำหรับของช่วงโปรนบเองก็ไม่น้อยหน้านะ
อืม ใช่ครับ อืม ครับ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบมีปัญหามาเมาแลตีตกหลุมทรายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกุ้มใจเลยอะ
อืม ใช่ครับ
โอ้โปรนบก็มีเทคนิคมาฝากด้วย
ก็ ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ตั้งใจแล้วก็คิดทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้นักกอล์ฟเนี่ยลองไปใช้กันดูคือพยายามจะคิดสถานการณ์ต่างๆที่นักกอล์ฟเนี่ยเจอจริงๆนะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่ผมเชื่อว่านักกอล์ฟเนี่ยเจอกันเยอะนะแต่ว่าบางทีไม่รู้วิธีเล่นไงก็เลยนำเสนอตรงนี้มาแล้วก็อย่าพลาดนะมีอีก3ตอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น on the tee หรือว่า on the green คุณผู้ชมอย่าลืมว่าเรามากันเป็น The Series นะคะเพราะฉะนั้นต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับ
แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยพักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อืม